ตอนนี้เราจะไปที่ตลาดสามชุก เจอกัน เรากำลังเดินไปตลาดสามชุกนะคะ เอา อันนี้ออกเข้ามาแล้วตลาดสามชุก
ไม่แต่เจนค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปตลาดสามชุกค่ะ
ค่ะ
สุพรรณบุรีข้างหน้าจะเป็นทางสะพานข้ามไปตลาด
ค่ะ โอ้แต่สาลี่เยอะมากที่เนี่ย
เจอกันยมโลกหน้า
เดี๋ยวมาโลกหน้า
ยมมาลง เราชื่อไปไม่ใช่เอา ไหหนานข่าวยา เฮ้ยมึงบอกเขาที่ไหหนานข่าวยา เฮ้ยร้านวันนั้นที่แม็กเวลกับลิงคอนมาดู ส่ง
เดี๋ยวจับดิขโมยเร็วปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะขโมยเร็ว
ซื้อมาแล้วข้าวห่อใบบัว โอ้ ซอยที่เคยเดินมา
ซื้อกลับอ่ะหมา
ตลกใครไปไหน
ขับกรุงเทพ
ไปไหนอะ ตอนนี้ได้มาสองอย่างแล้วขนมไข่กับ ขนมไข่53กล่อง50แล้วก็ อันนี้ ข้าวห่อใบใช่ไหมร้อน
เปลี่ยนแค่ตรงนี้เนาะ
เหงื่อเราข้างบน
เขาต้องขายโค้ก
อ๋อใช่ใช่ค่ะ น่าจะมีหลายๆอย่าง
เขาว่ากระต่ายน้ำเปล่า
เปล่า
เนี่ย ไม่ใช่ อ๋อเขาแสดงใช่ใช่ใช่
ถามเขาได้ไหมว่าแถวจอกมีตรงไหน
ใช่ไหมถามน้องเขาจะรู้ โอ้เออตอนที่เราซื้อเนาะ
ถูกไหมกิน
จอกจอกถุงละ35 3ถุง100นะครับ
น้องลูกชิ้นปลา
ซอยสองแล้วหาแทบตาย
เพราะเมื่อกี้จะน้องอาหารไม่ทันได้ขอตังค์
โอ้ดูเหงื่อออกเต็มเลย นี่แล้วที่เราซื้อ
เรื่องอื่นดิ
นี่ไงตรงนี้มีน้ำใช่ อะไรนะไอติมหลอดเหรอ เอา ไอ้ อร่อยมาก โอ้
มันดึงขึ้นมาไม่ได้มันแทง
หวาน ใช่ มันก็ทำให้เราเย็นขึ้นได้ โอ้ย ลูกชิ้น
แต่แล้วลูกชิ้นไอ้นั่นน้ำจิ้มมัน
อ๋อ มาละ20 บาท3ไม้50 6ไม้100นะครับโอ้เป็นแม่ค้าแหละ ทุกคนตอนนี้เรา ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มีเป๊ปซี่อันหนึ่งแล้วก็ ที่เพิ่มมาอย่างหนึ่งมีขนมเบื้องชิ้นละ1 บาทนะคะแล้วก็ ซื้อมาทั้งหมด30 บาท30 ชิ้นนะคะ
เฮ้ยของกินเยอะนี่
เราก็กำลังจะเดินกัน
คือเทพศิรินเหรอ
มีเทพศิรินนนท์ กับอะไรนะ
นนทบุรีเหรอ
เตรียมนนท์
เทพศิรินนท์คือนนทบุรีเหรอ
ใช่
นนทบุรีอยู่ไกล
แล้วเราก็จะกลับแล้ว เราซื้อบอกว่าเหลือ9 คนก็คือเหลือเรา9 คนแต่ว่า เลย3 นาทีนะ2 นาที ใช่ เอาจริงว่าเกือบเดินชน สวัสดีสวัสดี แล้วพวกนั้นนะ เราจะขึ้นละ
ไม่ถูก ส่งมา
แล้วเราก็กำลังจะกลับกรุงเทพแล้วทุกคนไปแล้วสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว
3 2 3 2
สว่างมาก
แล้วก็ถ่ายลงบับเบิ้ล